สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่บ้านนะครับมางานบุญกฐินครับอยู่ที่บ้านหัวบ่อนะครับเอาต้มไก่กับน้องๆเพื่อนๆนะครับอากาศเย็นๆนะครับบรรยากาศบ้านเฮาครับเอามีเครื่องหยังก็ใส่ไปครับนี่ครับแบบต้มแบบบ้านเฮานะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมก็มีหยังก็ใส่ไปนะครับปรุงรสก็ง่ายๆครับบ่ได้มีหยังมากมายน้ำปลาหยังก็ใส่ไปเกลืออ่ารสดีผงนัวมีหยังก็ใส่ไปครับก็แบบบ้านๆเฮาล่ะครับอ่าง่ายๆครับบ่ได้หยังมากับบรรยากาศดีๆนะครับช่วงนี้อากาศกำลังเย็นนะครับช่วงเย็นนะครับก็จะมาเฮ็ดกินกันพอได้นั่งโสเหล่คุยกันม่วนๆนะครับนี่ครับใบมะขามนะครับเอาใส่ไปเพราะว่ามีรสเปรี้ยวนัวๆนะครับนี่มะขามเปียกจักหน่อยหนึ่งครับน้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ไก่นะครับผมนี่เดือดฟดปดๆพู้นล่ะใส่ไก่เราลงไปสดร้อนๆพอได้กินกับน้ำลำไยแซ่บๆเนาะครับโดนๆมาบ้านเที่ยหนึ่งเนาะอ่าอ้าวใบใบสวรรค์นะครับนี่ใบสวรรค์ใส่ให้มันหอมๆสดนัวๆกลมกล่อมนะครับสุกแล้วครับนี่สุกแล้ว
ยกไปเลยน้องเอายกไปเลยยกไปเลย
ไก่ก็ต้มบ่โดนหรอกครับไก่บ่เฒ่าไก่บ่เหนียวนี่เดี๋ยวปรุงเลยครับเดี๋ยวให้
หอนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวหอนบ่ อ้าว
ทีมงานอ่าส่งหนาซิมครับนี่
เทเลยเทเลยเทลงเลย
หอมๆ
กินไก่บ่เหรอ
หล่นกับสร้างแม่มัน
แต่ละคนก็บ่ได้กินข้าวมา
หล่นบ่เฮา หล่นเอาตักพี่ทักใส่ผ่าน
ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินเนาะครับ
เอาถ้วยมา
พอแล้วพอแล้ว
บางคนก็สิอาจจะซดได้แต่
เรียกเอาถ้วยมานี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
น้ำเนาะครับอ่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะอืมบางคนก็มักน้ำบางคนก็มักตอนก็ว่ากันไปเออนี่ร้อนควันตวดๆพู้นล่ะครับ
ใส่ มาต้มไก่พี่น้องนี่แหละบรรยากาศบ้านเฮา
อ้าย
ไก่บ้านแท้ๆครับ
เออ
นี่แหละครับก็อยู่บรรยากาศก็บ้านๆครับอยู่กันเองอยู่นี่แหละครับ
ไป
ไปทุ่งไปนากลางคืนมันก็ลำบากครับมันบ่ค่อยมีอุปกรณ์แล้วแหละว่าสิเฮ็ดอยู่ทุ่งอยู่นาพู้นล่ะเอ้ยมาเฮ็ดกินกันในบ้านดีกว่า
ไก่บ่เหรอ
บ่แซ่บก็ต้องบอกว่าแซ่บดิ
อ่า
แซ่บครับบ้านหน่อย
บ้านหลังนี้ก็อยู่เล่นมาแต่น้อยพู้นล่ะครับตั้งแต่วัยรุ่นพู้นล่ะหม้องสุมรวมแก๊งกันครับ
เอาเอาซ้ำไหนก่อนก็ได้เฮาตามกระโดดเอิญน้องนึงงามๆพอดี
อืมเดี๋ยวก็สิให้
แซ่บที่หายเลยแบบนัวๆแบบ
ทีมงานชิมเนาะครับว่าผ่านบ่ครับอันนี้ผมก็ต้มเองนะครับเดี๋ยวสิมีคลิปต่อไปอีกหลายเมนูอยู่ครับอ่า
ชิมหายพอ เอา นี่ครับต้มไก่ครับแต่ว่าไก่ถึกตัวแล้วไก่ตัวนี้
นี่ครับต้มกันจิบน้ำลำไยกินกันแซ่บๆคุยกันไปมีหลายเมนูครับคืนนี้
แล้วเอาเอาไหนนี่กินบ่นี่ใครกินบ่
เอา
บรรยากาศเย็นๆครับอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่อีสานตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเฮาก็
อันนี้ก็ดีโดนะครับดีโดเสี่ยโดครับเขาเอิ้นเสี่ยโด
ต้มฮ้อนๆสดดีๆนะครับ
เอา ไปกินกับกันเหนือเด้อ
เสี่ยโดเสี่ยท็อป
กินส่วนไหนมันยังกินแซ่บก่อนมา
เราต้องมักเราต้องมัก
จ่าเหลี่ยมครับนี่
ให้น้ำเฮียบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่าเสียมันก็ได้ซิมอยู่
อืมแซ่บครับแซ่บ
เอาเอาอีหลีอย่าว่าเอาคือเสียทอปบ่เอาบ่ไหวบ่ไหว
แซ่บแซ่บครับนัวนัวนัว
แซ่บแซ่บ ตีนครับตีน
อืม
เอามามาเดี๋ยวกันหนึ่งมานะอืมนะครับมานะ
แล้วยื่นก็สวย
วางได้ครับวัยรุ่น
แจ่ม
เออ
กินแต่หมาแซ่บ
ปิดแก๊สปิดไปนี่ปิดจังไงนี่
นี่แหละครับกับต้มไก่เนาะกินกันบ้านๆครับกับน้องกับนุงครับมันโดนมาเทีย
อ่ะ
ไอ้สิงห์มาไอ้สิงห์เร็วๆข่อยขาด ไอ้โจไอ้ยังก็ว่าเลี้ยวตัวหัว มามามา
น้ำล้างไว้เด้อ
ต้มไก่ต้มไก่
เอาเอาเอาจานมาใส่ไอเดียวนี่มีเนาะ
ต้มไก่สิงห์แหม
นี่เอาเลยเอา
เอา
กูจะกินส่วนไหนก่อนมันได้กินได้
ก็กินจนสิเมิดแล้วมันกินไม่ได้ได้อยู่
มื้อนี้มื้อกิน